โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ฝนตกนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเหลือใกล้จะหมดแล้วนะครับครูเลย มาไลฟ์ สนุกสนุกนะครับ <laughs> เราไม่มีอะไรเยอะครับนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ อืม นี่ล่าสุด เพิ่งทวงการบ้านไปนะนะครับในคลาสสั่งจิตผู้อื่นนะครับเพิ่งทวงการบ้านไปครับเสียงชัดไหมครับนะครับ คุณวินิตบอกว่ามาเร็วจังเปล่าเลยครับนะครับแบตเตอรี่เหลือน้อยครับนะครับก็เลยมาไลฟ์สนุกก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่งสอนในคลาสสั่งจิตผู้อื่นเสร็จนะครับส่งการบ้านด้วยนะครับ <laughs> นะครับ อ่ามัดวิ่งอยู่นะครับรีบมาเลยค่ะนะครับคุณมัดสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณเบลนะครับสวัสดีครับ มาเร็วจังเลยไม่หรอครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงค่ำเราก็มาใหม่ครับแต่ว่าอันนี้คือครูเพิ่งสอนเสร็จนะครับก็เลยมานั่งคุยกันดีกว่านะครับ มาไวมากเลยครับมีคนบอกว่าครูมาผิดเวลา คุณพจน์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาเร็วจังค่ะเปล่าเลยครับเปล่าเลยครับอันนี้คือ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าครูมาเร็วไม่ใช่นะนะครับ มาอีกไหมมาครับมาครับนะครับเดี๋ยวช่วงค่ำก็ ก็สอนกันปกตินะครับแต่ว่ามานั่งตอบคำถามให้กับพวกเราสักสองสามคำถามมันก่อนนะครับ โอเคไหม แบตเหลือน้อยนี่ ชาร์จอยู่เลย <laughs> ชาร์จอยู่เลยนะครับ ชาร์จคาจออยู่เลยครับ นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณพิมพานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครูคมมาไวเหรอครับคุณเชอรี่คุณเชอรี่เข้าห้องเรียนแล้วหรือยังครับ นะครับวันนี้หล่อจังครับอ๋อถ้าวันไหนเราสอนในคลาสนี่คือเราจะหล่อกว่าปกตินะครับ <laughs> นะครับ คุณกวางโว้หนึ่งร้อยกว่าแล้วอันนี้คือเราไลฟ์กันขำๆนะครับ ตื่นเต้นนะครับสั่งเงินนะครับรอรอเรียนนะครับโอเคโอเคครับคุณเชอรี่นะครับคุณมาไวนะครับว่าครูมาไวนะครับไม่ใช่คุณมาไว คุณซาร่านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มีคนบอกว่าหล่อมากเลยครับ ขนาดนั้นเลยล่ะฝนตกไหมครับหลายๆที่ฝนตกใช่ไหมช่วงนี้นะครับ สบายดีนะครับจากสปป.ลาวนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มีคนบอกว่ามาผิดเวลา <laughs> นะครับอ่ะใครมีคำถามครูไหมครับเดี๋ยวครูจะตอบคำถามให้สัก สองสาม คำถาม นะครับ และเดี๋ยวเราจะเราจะเจอกันช่วงค่ำนี้นะนะครับ คุณกัญญารัตน์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมครูน่ารักจังเลยครับนี่จริงๆแล้วครูยังไม่ได้ตัดผมเลยนะ นะครับช่วงนี้โควิดก็ไม่กล้าตัดนะครับ คุณหญิงนุ้ยบอกว่าสวัสดีค่ะนะครับเพิ่งอกหักยังทำใจไม่ได้เลย อันนี้ มันเป็นปัญหาที่วิธีคิดนะครับเรื่องของอกหักเนี่ยครับ คุณแอนบอกว่าไปทำอะไรมาหล่อขึ้นเหรอครับ ตั้งแต่ดูครูนะครับชีวิตมีความสุขเยอะเลยค่ะนะครับขอบคุณมากครับนะครับครูหล่อแท้วันนี้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ คุณกีตองบอกว่าอยากให้เขากลับมาตามเราอีกค่ะ อันนี้อยู่ในสั่งจิตแฟนเก่านะครับมันเป็นมันเป็นวิชามันเป็นเรื่องของจิตวิทยานะการที่ทำให้ใครมาตามคุณอีกครั้งเนี่ยนะครับ เพิ่งโดนทิ้งทำใจไม่ได้มาสามวันแล้วครับ คุณออฟนะครับพี่ออฟสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะคุณสุปริยาบอกว่าครูครูเป็นหนึ่งในสามสิบสองล้านนะครับหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครูอยู่ในคาบลูกข้างอันนี้นักเรียนในคลาสครับ <laughs> ในเรื่องของ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับต่างๆอันนี้อยู่ในคลาสแล้วครับนะครับ หนูสั่งเงินได้ตามที่ครูสอนเลยค่ะเยี่ยมครับเยี่ยมครับนะครับ การที่เรารักกันนะครับและเราหมดรักเป็นเพราะเขาไม่ตอบโจทย์เรานะครับเราจำเป็นต้องตัดใจนะครับทำอย่างไรไม่เสียใจ ถ้าคุณไม่อยากเสียใจอันนี้อยู่ในปลดล็อกอกหักอย่าอย่าหาว่าครูขายคอร์สเลยนะ แต่ปลดล็อกอกหักเนี่ย มันโคตรดีนะครับ มันโคตรดีมีใครเรียนปลดล็อกอกหักแล้วบ้างครับคอน confirm ให้เพื่อนหน่อยครับคลาสของปลดล็อกอกหักถ้าคุณไม่อยากเจ็บปวดนะอีกต่อไปนะ นะครับสวัสดีค่ะนะครับมาแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอวิธีการตัดใจแบบเด็ดขาดอันนี้อยู่ในปลดล็อกอกหักครับ นะครับ คุณตัดไม่ได้ เอางี้ก่อนคุณตัดไม่ได้ก่อน เพราะเดี๋ยวคุณก็ยังคิดถึงเขาอีกเดี๋ยวคุณก็ยังโหยหาเขาอะไรต่างๆอีกตัดไม่ได้ครับคุณต้องความเข้าใจหลักคิดบางอย่าง นะครับ เขาทักมาบอกคิดถึงลูกหลังจากที่เปลี่ยนโปรไฟล์โอเคครับเยี่ยมครับ ทำทำใจยังไงดีคะนะครับเพราะไปรักคนมีเจ้าของ ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ รักได้ไม่ผิด แต่อยากแต่อย่าอยากได้คนมีเจ้าของ แค่นั้นเอง อ่าคุณวินิตบอกว่าเรียนแล้วค่ะดีมากนะครับอ่าอันนี้ปลดล็อกอกหักนะถ้าเกิดว่าใครอกหักคุณต้องเรียนเรื่องนี้ครับ ราคาเต็ม หกพันเก้าร้อย ราคาพิเศษยังอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะนะครับปลดล็อกอกหักครับ อ่านะครับคุณสุปริยานะครับ confirm นะครับแค่ อี พี สามนะครับก็หายค่ะนะครับตัดใจได้เลยเยี่ยมครับเยี่ยมครับ เอฟ ซี นะครับชอบครับนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ คุณยิ้มหวานนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อืมคุณจรัสศรีนะครับสวัสดีครับ คลาสสั่งจิตผู้อื่นส่งการบ้านด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ทวงไปแล้วนะครับในคลาสนะครับพรุ่งนี้เราจะเริ่ม อี พี ใหม่กันแล้วนะนะครับสั่งจิตผู้อื่นนะครับ มีหลายคนเอาไปใช้เยอะมากเลยนะในเรื่องของการสั่งจิตผู้อื่น นะครับหลายคนเอาไปสั่งลูกกันสนุกสนานเลยครับ เอฟ ซี จากมาเลเซียนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณใบพลูนะครับสวัสดีครับ นายอาทรนะครับสวัสดีครับเออเดี๋ยวสั่งรักเราจะเริ่มเรียนกันแล้วนะนะครับนักเรียนครับ นะครับ คุณจารุวรรณนะครับสวัสดีครับ มีคนบอกว่าดีจริงค่ะนะครับปลดล็อกโอเคครับขอบคุณมากครับเนี่ยครับคนที่อยากปลดล็อกอกหักนะคุณต้องเรียนคลาสนี้ครับ อย่าหาว่าครูขายคลาสแล้วนะแต่มันช่วยคุณได้จริงๆนะครับ ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาเป็นปีๆอะครับ อยากผ่อนปลดล็อกอกหักค่ะครูยินดีครับ นะครับยินดีครับแต่ต้องย้ำไว้ก่อนนะ การจองโปรหรือการผ่อนชำระมีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นอนาคตจะไม่มีแล้ว นะครับถ้าใครจะจองโปรนะครับปลดล็อกอกหักเนี่ยราคาพิเศษอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทสามารถ inbox ไปที่ ไลน์ แอดบอกว่าจองโปรนะครับชำระ หนึ่งพัน บาทแล้วหลังจากนั้นคุณจะผ่อนชำระยังไงก็ได้ไม่มีข้อผูกมัดอยู่แล้วครับ ค่ายของครูเป็นค่ายเดียวครับ ที่มีให้คุณผ่อนคอร์ส <laughs> ที่อื่นเขาไม่มีนะนะครับต้องตัดบัตรเครดิตอะไรต่างๆวุ่นวายกันนะครับ เรียนปลดล็อกอกหักแล้วนะครับไม่โหยหาไม่ร้องไห้ไม่ส่องเฟซเขาอีกแล้วเยี่ยมเลยครับเยี่ยมครับ เขาไม่ชัดเจนต้องทำยังไงคุณต้องสั่งจิตให้เขารักคุณครับ ถ้าคุณเลือกได้คุณจะเอาแบบไหนรอให้เขารักหรือคุณเป็นคนสะกดจิตให้เขารักคุณ ถ้าคุณเลือกได้คุณจะรอให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมเองหรือคุณจะสั่งจิตให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมเอง ถ้าคุณเลือกได้ นะครับอันนี้อยู่ในคลาสสั่งรักนะครับเรียนวันที่หนึ่งนี้แล้วนะนะครับ อ่าสวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาดูสามวันค่ะนะครับขอบคุณมากเพิ่งฟังนะครับอยากเรียนกับครูทุกคอร์สเลยค่ะนะครับยินดีครับยินดีครับ นะครับ มีนะมีโปรเหมาจ่ายนะนะครับคลาสของครูมีทั้งหมดห้าคลาสปลดล็อกอกหักสั่งจิตแฟนเก่าสั่งจิตผู้อื่นสั่งรักแล้วก็สั่งแค้นแฟนเก่านะครับ ห้าคลาสเนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท แต่ครูให้เหมายกค่าอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทครับนะครับ อืมผมจองโปรสั่งจิตแฟนเก่าไว้แล้วนะครับอ่าคุณนายอาทรนะครับอ่าครูเพิ่งไปตอบแชทอยู่นะครูเห็นแชทของเราอยู่ใน inbox นะครับครูไปดูมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้นั่งฟังครูริมคลองนะครับบรรยากาศดีๆนะครับอย่าลืมถ่ายภาพมาฝากครูบ้างนะนะครับ โอเคไหม ทำไมครูมาเร็วเปล่าอันนี้เพิ่งสอนจากในคลาสสั่งจิตผู้อื่นเสร็จนะครับแล้วก็เลยโอเคแบตเตอรี่ยังเหลือ <laughs> ก็เลยมานั่งคุยกับพวกเราสักครู่หนึ่งนะครับ หนูโชคดีนะครับคุณเชอรี่นะครับเยี่ยมเลยครับนะครับลงเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ มีคนบอกว่าครูมาเร็วนะครับ อืม ภูเก็ตฝนตกเลยครับชุมพรก็ฝนตกนะนะครับสตูที่ครูอยู่ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ ฝนตกแต่ว่าภาวนานะ ขอให้อินเทอร์เน็ตใช้ได้แล้วกันนะครับคืนนี้นะครับเพราะวันนี้ก็มีวิชาเจ๋งๆมาสอนคุณเยอะเลยครับในการที่สั่งให้คนอื่นรักสั่งให้คนอื่นเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรต่างๆหรือใครอยากได้ไหมหัวข้อของการสั่งแค้นแฟนเก่า อยากได้ไหมครับ อ่ามีคนบอกว่าผมลงสั่งรักครับครูนะครับ เยี่ยมเลยครับนะครับ อย่าลืมนะโปรของอ่า การจองโปรหรือการการผ่อนชำระนะครับมีเฉพาะช่วงนี้นะครับแล้วในเร็วๆนี้ก็ไม่มีนะครับ อันนี้พูดกันตามตรง <laughs> นะครับ คุณพรรัตน์บอกว่าพัทลุงฝนตกค่ะนะพัทลุงอยู่อำเภออะไรครับ ครูเป็นหนี้พี่น้องชาวพัทลุงเยอะเลยนะสมัยก่อนเนี่ยนะครับ จำไม่ลืมครับถึงทุกวันนี้นะครับชาวพัทลุง ชลบุรีก็ตกค่านะครับอย่าลืมนะครับชาร์จแบตให้เต็มนะคะนี่คุณไม่ต้องว่าครูนี่ครูมี power bank ด้วย <laughs> นะครับมีเต็มครับ อยากได้สั่งแค้นแฟนเก่าเลยครับโอเคเดี๋ยวครูจะไลฟ์ ให้เป็นหัวข้อ สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับในในไลฟ์คืนนี้นะนะครับ อ๋อมีคนบอกว่าอยู่ป่าพยอมนะครับ คบกันมาปีหนึ่งนะครับมีเรื่องทะเลาะกันนะครับเขาปิดช่องทางติดต่อทั้งหมดนะครับ แต่ยังลืมเขาไม่ได้เลยครับมันมีอยู่สองคลาสนะหนึ่งคือสั่งจิตแฟนเก่าให้เขากลับมา กับสองคือถ้าคุณไม่อยากเอากลับมาคือเรียนปลดล็อกอกหัก นะครับ ทั้งสองคลาสเนี้ยครับ ปลดล็อกอกหัก สี่พันเก้าร้อย สั่งจิตแฟนเก่าก็ สี่พันเก้าร้อย ครับ คลาสใดคลาสหนึ่งหรือคุณจะแพ็คคู่ก็ได้ นะครับคือสองคลาสนี้เป็นเป็นคลาสใหญ่นะครับแพ็คคู่อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย นะครับทั้งสั่งจิตแฟนเก่าและปลดล็อกอกหักครับ หรือเลือกคลาสใดคลาสหนึ่งนะครับ เอาเทคนิคไปปรับใช้นะครับ ขายของดีมากค่ะนะครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับอันนี้อยู่ในสั่งจิตผู้อื่นนะวิธีการขายของนะครับ แต่มัน adapt ใช้ได้หมดเลยเนี่ยคุณสามารถทำให้คนซื้อคุณได้คุณสามารถทำให้คนคุณสั่งอะไรออกไปเนี่ยคนจะทำตามในสิ่งที่คุณพูด อันนี้อยู่ในสั่งจิตผู้อื่นนะ สามพันเก้าร้อย อันนี้คือวิธีการสั่งแล้ว คุณพูดอะไรคุณพูดอะไรแล้วคนทำตามคุณนะครับ นะครับ อ๋อตอนนี้ผมไม่มีใครนะครับโอเคอันนี้โอเคถูกแล้วครับเรียนสั่งรักครับ คุณอยู่ใกล้ใครคนก็รักคุณนะครับ คุณกิตคุณกิตทวัฒน์บอกว่าสีชนก็ตกนะครับลมแรงว้าวสีชนเลยครับ คนสีชนครูก็เป็นหนี้เขาเยอะเลยนะครับสมัยก่อนนี่คือ สีชนนี่ครูอยู่อ่าเขาเรียกว่า อ่า ตำบลฉลองนะครับใกล้กับวัดไอ้ไข่นะแถวๆนั้นนะครับสมัยก่อน <laughs> สมัยก่อนก็เคยอยู่ที่นั่นด้วยนะครับโอ้พี่น้องชาวสีชนนี่น่ารักมากนะนะครับ สีชนอะไรกันต้นเหรียงอะไรเขาเรียกแถวนั้นนะครับ ใช่ไหม มีคนบอกว่าวันนี้ครูมาไวนะครับ สั่งแค้นแฟนเก่านะครับใช้ได้กับคนกำลังหมดใจด้วยนะคะ ใช้ได้หมดนะครับเพราะเขาจะเจ็บปวด จากการกระทำของคุณบางอย่าง จากคำพูดของคุณบางอย่าง แต่คำพูดของคุณไม่ได้ทำร้ายเขานะแต่มันเป็นการกดดันให้รู้สึกเจ็บจากภายใน นะครับ สวัสดีค่ะนะครับวันนี้วันที่สองนะครับที่ได้ฟังคุณครูนะครับยินดีครับยินดีครับ นะครับโอ้เริ่มมืดเข้าแล้วนะครับตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วครับ อืมตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันบ้างครับลงคอมเมนต์ให้ครูหน่อยได้ไหมคุณอยู่ที่ไหนกันบ้างครับตอนนี้ครับ ครูอยากรู้จังเลยครับ นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ตัดคุณดูนี่โควิดครูไม่กล้าออกไปไหนเลยนะนะครับ save ตัวเองตลอด วันๆก็สอนอย่างเดียวครับ นะครับอย่าลืมส่งการบ้านนะครับสั่งจิตผู้อื่นครับ <laughs> นะครับฮัลโหล พี่ออฟบอกว่าวันนี้ครูมาเร็วนะครับ รักดอกจึงหยอกเล่นนะครับสวัสดีครับ อ่ะคุณบัญญัติบอกว่าผมเคยรักผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผู้หญิงคนนั้นกลับไปมี กลับกลับไปมีแฟนเก่าเลยครับ แล้วก็เลิกกันผมยังคิดถึงเขาอยู่ เราต้องตีตัวออกห่างหรือเข้าไปครับคุณจะเข้าไปทำไมอะครับก็ในเมื่อเขาไปอยู่กับแฟนเก่าของเขาแล้วครับคุณต้องตัดใจครับ หรือคุณทำให้เขากลับมา มีสองทาง คุณฉัตราพรบอกว่าหาดใหญ่อ้าวจากหาดใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับ ครูเพิ่งทราบนะว่าลูกศิษย์ของครูจากสงขลาหาดใหญ่นี่เยอะเลยนะครับกระบี่กระบี่สตูลตรังชุมพรนครศรี <laughs> มีเยอะเลยนะครับ อ๋อคุณกิตวัฒน์บอกว่าผมก็อยู่แถวฉลองนะครับ กรุงเทพนะครับศรีราชาชลบุรีนะครับ บางแคฝนก็ตกหยุดหยุดนะครับ อุตรดิตถ์นะครับสมุทรปราการโอ้ อ๋อมีคนบอกว่าชุมพรค่ะนะครับสวัสดีครับเราอยู่จังหวัดเดียวกันครับถ้าชุมพร สุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชนะครับในเมืองนะครับ พี่บอกว่าจากภูเก็ตค่ะนะครับ จังหวัดตราดนะครับ จากพะเยาคุณจอยนะครับสวัสดีครับจากพนมธานีนะครับ โอ้โหหลายจังหวัดมากเลยนะครับว้าวสปป.ลาวก็มีนะครับ มีคนบอกว่าครูมาตั้งแต่วันเลยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เพิ่งสอนเสร็จในสั่งจิตผู้อื่นนะครับก็เลยมาไลฟ์คุยกับพวกเราสนุกสนุกนะครับ โอเคไหม อ๋อคุณกิตวัฒน์บอกว่า อยู่ใกล้ๆวัดไอ้ไข่นะครับ จากยะลานะครับคุณอิสรานะครับหนองแขมกรุงเทพนะครับ อ่ะโอ้จากประจวบโอเคโอเคโอเค คราวนี้นะครับเดี๋ยวครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วถ้าเกิดใครจะเรียนคลาสไหนนะครับก็ inbox ไปที่ ไลน์ แอดหรือแฟนเพจนะครับ ปลดล็อกอกหักนะครับสั่งจิตแฟนเก่าสั่งจิตผู้อื่นสั่งรักนะครับแล้วก็ สั่งแค้นแฟนเก่านะครับอันนี้ถ้าเกิดใครจะเรียนยกค่ายนะนะครับครูให้ราคาโปรเหมาจ่ายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดแล้วก็ Inbox นะครับ ใช่ไหมถ้าเกิด คุณสมัครตอนนี้สมมติคุณสมัครตอนนี้คุณได้เข้าเรียนเลยนะครับ ใช่ไหมครับ เป็นวันหยุดด้วยใช่ไหมช่วงนี้ครูไม่รู้เลยนะส่วนราชการนี่เขาวันหยุดหรือไม่หยุดเพราะครูไม่เคยหยุดทำงาน <laughs> ครูก็สอนทุกวันนะครับเราไม่มีวันหยุดนะครับ จากพัทลุงนะครับสวัสดีครับผมมาเลเซียสวัสดีครับนะครับจากจันทบุรีนะครับสวัสดีครับเอออยากกินทุเรียนทอดมากเลยนะพูดถึงจันทบุรี นะครับครูว่าจะประกาศลงเพจอยู่ใครมีทุเรียนทอดขายบ้าง <laughs> นะครับ ช่วงนี้ราคาผลมงผลไม้อะไรต่างๆก็ดิ่งลงใช่ไหมเนื่องจากว่าการขนส่งอะไรต่างๆเขาก็เริ่มหยุดกันนะครับช่วงนี้ อำนาจเจริญนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาใหม่อีกสามชั่วโมงใช่ไหมครูใช่ครับนะครับเดี๋ยวค่อยมาใหม่กันนะครับเพราะงั้นเนี่ยครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับในช่วงค่ำนะครับเพราะงั้นเนี่ยขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเจอกันใหม่ในช่วงค่ำนะครับสำหรับตอนนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้หลายพื้นที่เลยนะครับ จากราชบุรีนะครับจากบางกรวยโอเคครับเจอกันช่วงค่ำนะครับเจอกันช่วงค่ำครับนะครับ